พี่ลี่ก็บอกหนูว่าพี่โจยังพูดถึงอนาคตอยู่เลย ว่าเดี๋ยวออกไปนะ เดี๋ยวจะไปทำอะไร เดี๋ยวจะไปขายอะไรทำธุรกิจอะไรดี ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านก็บอกว่าข้างในเนี่ยเหมือนเป็นโลกอีกใบนะจูน ทำอะไรต้องคิดแต่วันนี้ เป็นวันที่หนูได้พูดแต่เขาไม่อยู่แล้ว
ที่ผ่านมาเราก็นิ่งมาตลอดแต่ว่ามามีเรื่องถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยวันที่แปดมกราคม หนูเข้าไปวันที่สิบมกราเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเขาก็บอกว่าเขาไม่ถือสาช่างมันเลยนะคะโหสิกรรมไม่ปล่อยปล่อยไปอะไรเงี้ยแต่ว่า พอ มีการทนายเข้าไปตีเยี่ยมวันจันทร์ เออเขาได้แจ้งกับทางทนายว่าตอนนี้เขาถูกขังซอย เหมือน เหมือนเอาไปแยกขังเลยนะคะจากผู้คุมท่านนั้นที่กล่าวหาว่าเขามีความผิด
แสดงว่าการไปแยกขังนี่คือเขาไม่ได้สมัครใจไป
ไม่ได้สมัครใจไปค่ะเป็นการลงโทษ
แม่
การลงโทษที่ผ่านมาที่เขาเล่าให้ฟังนี่มันรุนแรงขนาดไหน
การลงโทษที่ไม่มีความผิดยังไงก็รุนแรงค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไร
ก็ขับ
เขาโดนอะไรบ้างเขาได้เล่า
มีมียกตัวอย่างให้ฟัง
โดนต่อยค่ะ
ต่อยตรงไหนยังไงบอก
ต่อยที่ท้องค่ะ
คนที่ต่อยเป็นใคร
ผู้คุมค่ะ
ควบคุม
เป็นผู้คนเดียวเลย
ตามชื่อที่เราแจ้งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนเดียวค่ะแล้วก็ทราบมาว่ามีผู้คุมท่านนี้ทำแบบนี้กับนักโทษหลายคนก็คือใครที่ไปมีปัญหากับ นักโทษของเขาที่ เอ่อ สูบยาเส้นพักหนึ่งข้างห้องเนี่ยเขาสูบยาเส้น พี่โจ้เขาก็เลยไปขอร้องดีๆโดยที่มีผู้คุมที่ดูแลตอนนั้นน่ะเป็นพยานอยู่ด้วยว่ารบกวนไปสูบบุหรี่ที่อื่นได้ไหมเพราะว่ามันเหม็นเข้ามาในห้องเขามีควันหลังจากนั้นเขาก็ถูกนักโทษกลุ่มนี้แล้วก็ผู้คุมท่านนี้รังแกมาตลอด
ในช่วงประมาณสักกี่เดือนที่โดน
ปลาย
เดินมา
เริ่มเริ่มรังแกตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
เขาเริ่มรังแกยังไงบ้างคะใช้ของเราทำร้ายเลย
มีการเรียกเข้าไปว่ากล่าวพูดจารุนแรงดูถูกเหยียดหยาม
หรือของ
ขู่ทำร้ายร่างกายแล้วก็ พี่โจ้เนี่ยเขาเจ็บตาเนื่องจากมีการตีแบตแล้วก็ ตามีบาดแผลหมอสั่งให้ต้องใส่แว่นตาดำตลอดเพื่อไม่ให้ตาบอดเลยนะคะ ผู้คุมท่านนี้ก็ จะยึด ทั้งทั้งที่มีใบหมอเลยนะคะ
ขออนุญาตถูกต้องอะค่ะ
เอกสาร ใช่ค่ะ
ถ้าเขาไม่ใส่แว่นตาเขาจะบอดหรือม่านตาเขาขยาย
เราเห็นว่าเราก็ร้องเรียนเข้าไปเข้าไปเข้าไปแล้วใช่ไหม
ถามถามด้านทนาย
โรงเรียนเข้าไปตั้งแต่ผู้บัญชาการท่านเดิมเอกสารส่งไปสี่ครั้งผู้บัญชาการท่านเดิมสองครั้งไปตามเอกสารที่ห้องธุรการมีการลงรับแต่เอกสารหายก็ส่งไปใหม่ผู้บัญชาการท่านใหม่ก็ส่งไปอีก
หมายถึงเรามองว่ามันไม่ไม่ได้มีการตรวจสอบเลยร้องเรียนไปหลายครั้งก็ไม่ได้รับผล
ไปลองที่อื่นด้วยค่ะ
การสอบสวนเลย
ก็มีทั้ง ยื่นคำร้องทั้งทางเรือนจำคลองเปรมเองแล้วก็
กรมราชทัณฑ์ค่ะปปชค่ะ
ยื่นหมดเลย
สิทธิมนุษยชน
ค่ะ ผู้ตรวจการแผ่นดิน
อัยการสูงสุดก็ยื่นค่ะ
นอกจากผู้คุมท่านนี้แล้วเนี่ยตัวนักโทษหรือคน
ก็มีการขู่พูดจาขู่ดูถูกรังแกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเดินก็จะแบบพยายามมาแบบ เหมือนแกล้งเดินเบียดให้มันชนหรืออะไรนะคะแต่เขาก็จะพยายามหลบคือเขาไม่ได้อยากมีเรื่องนะคะ
หมายถึงบุคคลคนเดียวเลยตามเอกสารเลยไหมคะนักโทษ หรือว่ามีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
เอ่อ เท่าที่ทราบเท่าที่จำได้ประมาณนี้ค่ะ
มีที่บอกว่ามีอาการวิตกกังวลเนี่ยมีจริงไหมครับ
คือจริงๆที่ผ่านมาก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะเขาก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำก็น้อมน้อมรับสิ่งที่ทำลงไปด้วยความเสียใจจริงๆเลยนะคะ ที่ผ่านมาก็สวดมนต์ทำบุญตลอด
นั่งสมาธิได้
ก็จะมีใช่ค่ะก็คือนิ่งไม่ได้มีอะไรนะคะมีพอมาโดนแกล้งเนี่ยเขาก็จะรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยนะคะอย่าว่าแต่ตัวเขาเลยครอบครัวก็รู้สึก เพราะว่าเราพยายามทำอะไรเราก็ทำไม่ได้พยายามขอความช่วยเหลือทั้งทางผู้บัญชาการเองแล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย
จุดไหนที่ทำให้ครอบครัวรู้สึกว่าไม่ปลอดรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ
สาเหตุ สาเหตุ
ก็เราถูกรังแกถูกทำร้ายร่างกายไปร้องเรียนกับทางเรือนจำเองก็ไม่ไม่ได้มีความคืบหน้าทางตำรวจจะเข้าไปสอบปากคำในเรื่องการทำร้ายร่างกายทั้งที่มีผลชันสูตร ทางผู้บัญชาการก็ไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปนะซึ่งปกติแล้วอ่ะ เราก็มีทำมาหลายคดีอะไรเงี้ยมีการมีตำรวจเข้าไปสอบเรื่อยๆอยู่แล้วไม่เคยถูก
ปฏิเสธห้ามเข้า
ห้ามไม่ให้เข้ามีอันนี้ครั้งแรกที่ถูกผู้คุมในนั้นทำร้ายร่างกายแล้วก็เลยถูกปฏิเสธ
การเข้าไปเยี่ยมเมื่อวานล่าสุดนะครับ สภาพร่างกายของ คุณโจ้เนี่ยเป็นเป็นยังไงบ้างหรือว่าแย่กว่าเดิมไหมหรือว่า ใครใครก็เข้าไปเยี่ยมคุณพ่อ
สภาพร่างกายคือ คือมันมันก็ทรุดโทรมอยู่แล้วเพราะว่าการถูกอยู่ในห้องขังพลอยอะค่ะมันทำให้เขาไม่ได้รับประทานอาหารที่แบบถูกโภชนาการเลยค่ะคือกินข้าวก็ต้องกินข้าวแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้มีเนื้อสัตว์ไม่ได้มีอะไรนะคะแล้วเขาทานเผ็ดไม่ได้ด้วย เราก็มีการร้องขอเรื่องขอขนมปังขอนมเพื่อให้เขากินได้อิ่มท้องอะไรอย่างเงี้ย ก็
เมื่อวานที่ไปเขามีอาการยังไงบ้างไหมคะที่จะนำมาสู่เครียด
คือเรื่องความเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เข้าไปอยู่ข้างในนั้นอยู่ แล้วยิ่งเราเห็นถึงความไม่เป็นธรรมต่างๆแล้วเราก็ มี
เขาบอกว่าจะมีการสอบสวนจริงไหมเมื่อวาน
มีมี มีค่ะก่อนที่หนูจะออกมาเขาก็เรียกเข้าไปสอบสวน
เมื่อเมื่อวานโทษนะคะเขาเขาเขาได้พูดอะไรบ้างกับเรา
เนี่ยคือคุณโจ้พูด
ไม่มีเลยค่ะก็ไม่
เมื่อวานเมื่อวานมีพี่เพื่อนเขาอีกคนหนึ่งที่เป็นตำรวจเข้าไปพร้อมกับน้องอะค่ะพี่ลี่ก็บอกหนูว่าพี่โจยังพูดถึงอนาคตอยู่เลยว่าเดี๋ยวออกไปนะเดี๋ยวจะไปทำอะไรเดี๋ยวจะไปขายอะไรทำธุรกิจอะไรดียังนั่งนับวันว่าเดี๋ยวอีกกี่ปีเดี๋ยวจะได้ออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีสัญญาณ
เออ ยังยังพูดกับหนูอยู่เลยว่าเออเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกัน
เขาเคยบ่นไหมคะว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว
คือวิไอวินาทีก่อนออกมาเนี่ยเขาก็ยังยืนยันว่าเขาจะสู้ให้ไปคุยกับตำรวจด้วยว่าเขาจะแจ้งความถ้าเกิดไม่ไม่อนุญาตให้ตำรวจเข้าไปเนี่ยเขาจะทำยังไงได้บ้างให้แบบเรื่องมันดำเนินการต่อไปได้อะไรเงี้ยเพื่อ เพื่อเป็นเหมือนยืนยันว่ามันถูกรังแกค่ะ
ณวันนี้เราติดใจยังไงบ้างคะพอมันเกิดเหตุแบบนี้แล้วก็ทางราชทัณฑ์บอกว่าเขาผูกคอเสียชีวิตไปแล้ว
คือหนูว่าติดใจตรงที่หนูยื่นหนังสือ ไปทางเรือนจำแล้วตอนที่หนูอยู่ในนั้นเนี่ยก็มีนักโทษที่เขาโดนแบบนี้เหมือนกันแล้วก็เสียชีวิตแบบนี้คือฆ่าตัวตายเนี่ยฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยแล้วก็ถูกรังแกถูกตบถูกตีถูก กดดันอะไรต่างๆคือโดนรังแกด้วยหนักด้วยผู้คุมคนนี้คนเดียวเนี่ยเยอะมากเท่าที่ทราบเนี่ยแค่เฉพาะที่รู้เนี่ยก็ห้าคนแล้ว หนูก็เลยพยายามขอให้ผู้บัญชาการหรือว่าผู้มีอำนาจที่เขาสามารถที่จะช่วยเหลือได้เนี่ยช่วย ช่วยแบบ ดูไม่ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
เมื่อเช้า
หมายหมายหมายถึงว่าเราอะมองว่าเขาอาจจะโดนบีบจนทำร้ายตัวเองหรือมองว่า อาจจะไม่ได้ทำร้ายตัวเองเลยแบบแต่มีคนอื่นทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้น
คือ
ก็ต้องรอผล ผลชันสูตร
แต่ว่าจากการเบื้องต้นเราได้ดูกล้องวงจรปิดไหมคะ
ได้เห็น
ได้ดูแต่เป็นบางส่วนไม่ได้ดูตลอด
ดูเราติด
เป็นบางช่วงค่ะ
ติดใจตรงไหนบ้างไหมคะตอนที่เราดู
หนูติดใจตรงที่ ไม่ได้มีคนที่พยายามที่จะไปช่วยเขาหรือว่าพาเขาไปโรงพยาบาลทั้งที่เมื่อคืนนี้มีสายโทรเข้ามาหาหนูนะคะจากทางเรือนจำเองว่า เวลาประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
บอกว่า เออเกิดเหตุขึ้น ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยหนูก็เลยถามว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเขาก็บอกว่าอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่กับหมอ หนูก็โอเคขอขอไปดูได้ไหมคะหรืออะไรเขาก็บอกไม่ได้เป็นกฎก็ให้มาตอนเช้าหนูก็รอมาตอนเช้าเนี่ยซึ่งพอไปดูในภาพวงจรปิดจริงๆไม่มีการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นไม่มีการพาออกจากห้องขังหรือ
อยู่อย่างนั้นตั้งแต่เมื่อคืน
หรือแบบ
อยู่ที่เดิม
อะไรเลยเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะขัดกับที่เขาพูดแล้วพี่โจเสียชีวิตตั้งแต่
สองทุ่มสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งแล้ว
หรืออาจจะก่อนหน้านั้นเพราะว่าเขาไปเช็คตอนสองทุ่มครึ่ง
แสดงว่าณเวลานั้นที่ทางเจ้าที่บอกว่าพยายามที่จะเข้าไปให้การช่วยเหลือเราไม่เห็นภาพแบบนั้นเลย
ไม่เห็นค่ะแล้วก็แล้วก็จะมีเรื่องที่ตำรวจนี่ด้วย
ไม่ได้อยู่
เราได้เอาออกมาสักประมาณกี่โมงคะที่จะ
ไม่ได้เอาออกค่ะ
จนถึงเช้า
ก็ยังหนูได้เข้าไปค่ะ
ยันเช้าวันนี้เลย
จนเช้าวันนี้
ไม่เช้าค่ะเที่ยงแล้วค่ะสิบเอ็ดโมงเที่ยงแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ
คืออยู่ในนั้นตลอด
ตอน
อยู่ตรงนั้นค่ะ
เลย
อยู่ท่าเดิม
อยู่ตรงนั้นค่ะ อยู่ข้างในนั้น
ที่เราได้เห็นเห็นอะไรผิดปกติบ้างไหมคะ
คือตอนที่เข้าไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ให้ญาติเข้าไปเขาให้ดูอยู่ข้างนอกเขาก็เก็บหลักฐานอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็ได้แต่มองอยู่ข้างหน้าห้องก็เห็นเขามีรอย รอยบ้างแต่หนูก็ไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไรก็ต้องให้หมอเป็นคน แจ้งว่าสรุปแล้วมันเกิดจากอะไร
รอยตรงไหนบ้างไหมคะพอ
ตรงนี้
ข้อมือ
ใช่แล้วก็มีคราบเลือดอยู่ที่พื้นด้วย
เป็นรอยลักษณะแบบยังไง
เป็นแดงๆจะเป็นกลมๆตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วแล้วก็มีตรงไหน
เหมือนโดนอาวุธอย่างเงี้ย
ไม่หนูก็หนูก็ไม่สามารถพูดได้ค่ะ
แต่มีเลือด
มีเลือดที่อยู่ที่พื้นไม่ทราบว่าเลือดเกิดจากอะไร
จำนวนมากไหม
ไม่ได้ถึงกับเยอะมากแต่ก็มีอยู่ค่ะ
ในห้องนะครับมีข้าวของอย่างอื่นไหมนอกจากตัวของ โจ้
ก็มีผ้า
ผืนเดียวเลย
มีผ้า
ผ้านี่ผืนใหญ่ขนาดไหนเราเราเจ้าหน้าที่
มันยาวขนาดนี้นะครับได้
เออแบบ
ผ้าเหมือนผ้าเช็ดตัวธรรมดา
เอาไปเอาชุดตัว
ขนาด ที่เขาบอกสามสิบสี่สิบเซนขนาดนั้นไหมคะหรือมันยาวยาว
มันยาวอ่ะ
เท่าที่หนูเห็นหนูไม่ได้จับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้จับแต่ว่าลักษณะรูปประพันธ์รูปการของผ้ามันก็คือเหมือนผ้าคุณหนู มันอาจจะบางหน่อย
ผืนแบบขนาดประมาณเล็กๆไหมคะหรือว่าใหญ่
ไม่ทราบว่าเล็กไหมเพราะว่าเขาพับอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ก็เก็บไปเข้าถุงมาถึงจุดนี้แล้วเนาะพี่ หนูก็หนูกับน้องก็พยายามทำที่สุด ยื่น ร้องขอตามที่ต่างๆเราทำทุกอย่างที่เราทำได้ก่อนหน้านี้มีเขาอยากให้พวกเราออกสื่อแต่หนูอะ เป็นห่วงเขาเรื่องความปลอดภัย เพราะผู้ใหญ่หลายๆท่านก็บอกว่าข้างในเนี่ยเหมือนเป็นโลกอีกใบนะจูน ทำอะไรต้องคิดหนูก็คิดด้วยความที่หนูรัก หนูเป็นห่วงเขาหนูไม่อยากให้เกิดการสูญเสียนี้ขึ้นหนูก็เลยเลือกที่จะไม่ออกสื่อ แต่วันนี้ เป็นวันที่หนูได้พูดแต่เขาไม่อยู่แล้ว
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ